ดี๋ยววันนี้ลุงจะมาพาออกกำลังกายนะครับ วอร์มกันง่ายๆสำหรับสวนะครับผม
Welcome to Tabata. Are you ready?
หายใจเข้าลึก
Five, four, three, two, one, go.
กางแขน
Round one.
ลง กางแขน ยกมือขึ้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ค้างไว้สามวิ สาม สอง หนึ่ง ยกขึ้น
Three, two, one, stop.
หายใจเข้าลึก สาม สอง หนึ่ง หายใจออก
Five, four, three, two, one, go.
เข้า อ่ะย่อลง ขอแขนแบบนี้ครับ ขวาซ้าย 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 ย่อเข่าลงไปเยอะๆ โอเค ดู ยื่นมือขวาไปด้านหน้า ขวา
Four, three, two, one, stop.
ไปเรื่อยๆ อึ๊บ one two
Round three.
three four five six seven นะด้านบน ยืด
Go.
ยกขึ้นไป ห้า หก เจ็ด ไปอีกหนึ่งเซตครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง สวิงอาร์ม
Five, four, three, two, one, stop.
ไปเรื่อยๆ อึ๊บ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย โอเค ยืดแขน ยก เอาลง ขึ้น หายใจออกแรง หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจเข้า หายใจเข้า ดีครับ หายใจออก ใช้แต่แขนอย่างเดียว บน เปิดออก สับแขนซ้ายบน เปิดออก one two ไวขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกที่ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดันแขน อ้าว เหมือนเดิม ยืดขึ้นด้านบน อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สองมือเร็ว อึ๊บ หนึ่ง สอง เยี่ยมครับ ไปเรื่อยๆ ยกขึ้นหนึ่ง สอง สามครั้งสุดท้าย โอเค ย่อปึ้ง ย่อเข่าลง กางแขน หายใจเข้าลึก three two one เปิดแขน ยื่นมือไปด้านหน้า three two one แขนหน่อย ใช้กำลังแขนเยอะๆนะครับ หน้าขาตึงๆไว้ เยี่ยม ด้านข้างครับ อึ๊บ สี่ สาม สอง มาด้านหน้าครับ ไป
Five, four, three, two, one, stop.
One two three ด้านนอกอืมเยี่ยม
Last one.
Last one ไปเรื่อยๆ
Four, three,
หน้า
one, go.
ห้าหกเจ็ดด้านข้าง ด้านหน้าเร็วอึ๊บ ด้านข้าง ยกมือขึ้น กางแขนย่อลงอีก ยกขึ้น สุดท้าย โอเค เยี่ยม
Welcome to